ระบบระเบียนนักเรียน เมนูรายชื่อนักเรียน เมื่อคลิกเข้าสู่เมนู ระบบจะแสดงหน้าจอการค้นหาข้อมูลนักเรียน ให้ระบุหรือเลือกข้อมูลที่ต้องการค้นหา เช่น เลขประจำตัวนักเรียน ชื่อนามสกุล ชั้นเรียน จากนั้นคลิกปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงหน้าจอรายชื่อนักเรียน ผู้ใช้งานสามารถนำเข้าข้อมูลบิดามารดา จากไฟล์ จี พี เอ ห้าเจ็ด ได้ โดยคลิกปุ่มนำเข้าข้อมูลบิดามารดา จาก จี พี เอ ห้าเจ็ด คลิกเลือกไฟล์ Subject ห้าเจ็ด จากนั้นคลิกตรวจสอบข้อมูล ผู้ใช้งานสามารถนำเข้าข้อมูลบิดามารดา จากไฟล์ Excel ได้ จะต้องทำการดาวน์โหลดแบบฟอร์ม เพื่อกรอกข้อมูลตามแบบฟอร์ม สามารถดาวน์โหลดรหัสมาตรฐานกระทรวง เพื่อใช้ประกอบการลงข้อมูลในไฟล์ Excel จากนั้นคลิกตรวจสอบข้อมูล ผู้ใช้งานสามารถพิมพ์รายชื่อนักเรียน พิมพ์ประวัติส่วนตัวของนักเรียน ส่งออกข้อมูล Text File ได้ หากต้องการอัปโหลดรูปภาพ ให้คลิกปุ่มรูปภาพ คลิกปุ่มเลือกรูปนักเรียน จากนั้นคลิกดาวน์โหลดรูปภาพ หากต้องการพิมพ์ข้อมูลส่วนตัวนักเรียน ให้คลิกปุ่มพิมพ์ หากต้องการแก้ไขข้อมูล ให้คลิกปุ่มแก้ไข